ก็สวัสดีครับวันนี้ขอมาดูพอร์ต TFEX หน่อยนะ ทองขึ้นไปเยอะเลยเนี่ยแอดมินก็ไม่มีของแล้วนะ เนี่ยก็มีขนาดซื้อๆขายๆมันจะกำไรแล้วมันยังขึ้นไปต่อไม่ไหวเลย ก็เดี๋ยวรอคือแอดมินก็คือลงมาก็ซื้อแล้วซื้อเสร็จแล้วก็ไปขายนะมันก็ขึ้นต่ออีกนะ5,000กว่าแล้ว ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอใหม่ มันมีช่วงย่อให้เราซื้อเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวให้ดูก่อน ความผันผวนมันสูงนะต้องดูกราฟ10นาทีเห็นไหม นี่กราฟ10นาทีนะเนี่ยเห็นปะจาก5,000เนี่ย มันย่อมาภายในวันเนี่ยมันบางทีมันย่อมา 4,800เนี่ยกับ 5,000เนี่ยมันห่างกันภายในแค่วันเดียวเองนะ มันมีช่องให้มันย่อให้เราซื้อแล้วก็ทำกำไรได้อยู่นะเนี่ยแต่ตอนนี้แอดมินปล่อยหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปรอซื้อใหม่นะ แล้วก็ สำหรับทองคำอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแอดมินได้กำไร แต่มันไม่ได้เยอะไงสิ่งที่ได้กำไรเยอะคือ TFEX 871แล้วก็แอดมินก็ยังไม่ได้ปิดสัญญาอะไรเยอะมากเลยเนี่ยก็อยู่ 871.1 นะ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปิด 871 ก็9ล้านกว่าบาทนะก็ยังได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะจากวันก่อนอ่ะ7ล้านใช่ไหมอันนี้เป็น9ล้านนะ ก็สูงขึ้นมาอีก ถามว่าแอดมินกังวลไหม7ล้าน9ล้าน10ล้าน11ล้านอ่ะได้หมดอ่ะจะปิดตรงไหนก็กำไรเอาได้หมดอ่ะก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเหมือนกันเยอะมากพอสมควรนะถามว่า บางคนก็บอกว่าชอบถามมาส่วนใหญ่อะว่าได้กำไรยังไงอะไรเงี้ย ก็เห็นอยู่ว่าลองมาเนี่ยได้กำไรเนี่ย <laughs> เนี่ยลองมา19830เนี่ยประมาณเนี่ยลองมาประมาณพันกว่าสัญญาแถวเนี้ยแต่ก็ถือแค่นั้นน่ะ มีอยู่แค่นั้นน่ะ แต่ถามว่า มันใช่นั้นแค่นั้นใช่หรือเปล่าแต่ว่า คือแอดมินอ่ะไม่ใช่ว่าจะได้กำไรอย่างนี้มาก่อนนะก่อนนั้นเนี่ยถ้าใครย้อนไปดูอดีตอ่ะแอดมินลองมาตั้งแต่ตอนนั้นมีแค่ ไม่ถึงพันอ่ะประมาณ700 600 800 900อ่ะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อ่ะตอนช่วงวิกฤตทรัมป์ไง ตอนนั้นมันอยู่ประมาณ700กว่าจุดอ่ะ แล้วมันก็ขึ้นมา พอขึ้นมาเรื่อยๆเสร็จ เนี่ยแอดมินก็ถือลองนะตอนนั้นก็เยอะเหมือนกันนะ800 900พันสัญญาเนี่ยไม่เกินเนี่ยไม่ได้เยอะเท่านี้ไม่ได้เยอะถึง 1,990เนี่ยนี่เยอะสุดแล้วอาจจะประมาณช่วงนั้นประมาณ800 700อ่ะ ขึ้นมาจาก700อ่ะขึ้นมาถึง2,800กว่าจุดอ่ะ800ตอนนี้881 871อ่ะ ช่วงระหว่างที่มันอยู่ระหว่าง800จนถึง850นะแอดมินถึงจะซื้อเพิ่มมาอีกให้เป็นพัน คือมันไม่ได้ว่าจะมาพันง่ายๆนะก็คือแอดมินก็ซื้อช่วงที่นักวิเคราะห์บอกว่าหุ้นไทยมันจะลงไป500จุดนั่นน่ะ โป๊ะเลย วิกฤตทำแอดมินซื้อเลย <laughs> มันบอกนักวิเคราะห์คือคนอื่นก็มีแต่คนบอกว่าเราบ้านะ เราบ้านะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปอ่ะ มันเฉลยออกมาแล้วไง เราก็ได้เงินตรงนั้นมาพอสมควรอ่ะเนี่ยมันเหมือนกับว่า ได้มาตรงนั้นตอบมาใช่ไหมแอดมินก็เล่นหน้า long มาอย่างเดียวเลย พอรู้ว่าหลังวิกฤตอ่ะ หุ้นมันจะไม่ค่อยลงมันจะขึ้นเนี่ยจนถึงตอนเนี้ย ก็ยังขึ้นอยู่นะแอดมินก็ยังถือพันกว่าสัญญาอยู่อะไรเงี้ย ก็เพิ่มไปอีก เนี่ยก็เป็นที่มาของการ long ไม่ได้ long มาตอนนี้นะ long มาตั้งแต่ช่วงวิกฤตทำแล้ว แต่ว่าตอนนั้น long แค่800 700 600 900แถวๆนั้นน่ะไม่ถึงพันแค่ว่า long เพิ่มขึ้นเท่านั้นแหละ นั่นน่ะถ้าถามว่าวิธียังไงเนี่ยก็เกิดวิกฤตอ่ะ ช่วงวิกฤตทำอ่ะก็ long เหมือนกันดิ long เหมือนกันเลยสมมติ long 700อยากรวยเท่าไหร่ก็ long ไปเลย แล้วก็ถือมาสมมติ long ไป10 ล้านอ่ะมันก็ได้เป็นโหเยอะแยะเลยนะ รวยได้อะมันอยู่ที่เรากล้าหรือเปล่านั่นแหละเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะมีแต่คนบอกว่ามีคือกระแสคนส่วนใหญ่อ่ะจะบอกคนเหมือนเก่งมากเลยทุกคนอ่ะ เก่งนะแนะนำกันหมดอ่ะว่าเนี่ยระวังนะต้อง short นะระวังนะหุ้นไทยไม่มีหุ้นไทยจะระเบิดแล้วอะไรเงี้ยจะต้องลงไป500จุดผมไม่รอที่ หุ้นไทยผมรอที่500จุด800จุดบ้างอะไรเงี้ย พูดไปได้ <laughs> แล้วดูดิมันเป็นอย่างนั้นไหมแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วใครจะได้ใครเสียก็ไม่รู้นะ ก็คนกลุ่มนั้นเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่แอดมิน เล่นสวนกับคนกลุ่มนั้นไงก็เลยผลลัพธ์ก็เลยเป็นอย่างนี้ไง คือแอดมินเลยกล้าเล่นแต่ว่าแอดมินก็ พอได้กำไรมาก็อาจไปซื้อตราสารหนี้ไปซื้ออะไรพวกเนี้ยไปลงทุนคริปโตก็ลงเพิ่มอะไรเงี้ย หุ้นต่างประเทศไม่ได้ลงเพิ่มหุ้นต่างประเทศดีอยู่แล้ว แล้วก็ถอนตอนนั้นน่ะปรับพอร์ตก็มีการลดหุ้นลงมาอะไรเงี้ย ลงทองมากขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่อะแอดมินตอนนี้มี น่าจะมี สิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวก็คือคริปโต อย่างอื่นอ่ะไม่ได้แย่เลยหุ้นต่างประเทศก็บวก ทองก็บวกตราสารหนี้มันก็บวกอยู่แล้วแล้วก็ TFEX ก็โคตรบวกอ่ะ TFEX นี่แม่งเป็นหัวใจเลย หัวใจของแอดมินเลย มีคริปโตเนี่ยที่เน่าๆอ่ะอันเดียวแต่ว่าพอ TFEX มันได้ไงคริปโตมันยังเสียมันก็ไม่ได้เสียเยอะกว่าเดิมหรอกมันคงไม่ได้เสียเยอะกว่านี้แล้วอ่ะ เสียเยอะกว่านี้ก็ไม่กี่ล้านอ่ะเพราะว่ามันทุนมันก็มีอยู่เท่านั้นอ่ะ ก็อาจจะเพิ่มเงินลงไปก็ได้เอา TFEX เพิ่มไปหน่อยๆก็ได้ คือ TFEX เปลี่ยนชีวิตนะบอกเลย อ่ะพูดเยอะแล้วไม่รู้พูดมั่วๆพูดแบบไม่ได้คิดอ่ะลองไปดูเอาแล้วกันนะตัดคลิปก่อน